สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสูตรหวยห้าเก้า อันนี้กะสิมาในแนวทางการสรุป อ่า บนเนาะ ประจำงวดที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะพี่น้อง อ่า ก็จะมาสรุปในสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนไปพร้อมกันเลยเนาะ แต่ก่อนสิพาไปสรุปเนาะพี่น้อง ก็มาดูคำเตือนของทางช่องเนาะ คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็สิพามาสรุป อันดับแรกเนาะก็จะมาเขียนเด่นบน เด่นบนที่ชนสามสูตรแล้วก็จะเป็นที่เลขหนึ่งเนาะ หนึ่ง แล้วก็เป็นรองที่ หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็ห้า หลักร้อย หลักร้อยก็เป็นชนสามสูตรก็ชนอยู่ที่เลขศูนย์ตัวเดียวคือกัน รองก็จะเป็นแปด เก้า ห้า สอง สิบบน สิบบนก็สามสูตรก็ชนตัวเดียวคือกัน ก็เป็นเลขหก รองที่ชนสองตัวก็เป็นเลขแปด แล้วก็หน่วย หน่วยบน ชนตัวเดียวเหมือนกัน ก็เป็นที่เลขหนึ่ง รองก็เป็นเลขหก เลขแปด เลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ด เสร็จแล้วเราก็จะมาประกบคู่นะพี่น้อง ประกบคู่ให้เบิ่ง หลักสิบบน เอาเอาจับเป็นสองตัวก่อนเนาะ เด่นตัวที่หนึ่งก็จะ อ่า ให้กากบาทให้เป็นดอกจันสามดอกจันแล้วกัน หลักสิบที่เด่นตัวแรกก็จะเป็นเลขหก ก็จะเป็นหกหนึ่งเนาะ ถ้าถ้าดูอย่างนี้แล้วก็ จะดูง่ายๆเลยว่านี่ ถ้าสามตัวบนก็จะอยู่ที่ศูนย์หกหนึ่งนี่ ศูนย์หกหนึ่ง ก็จะตั้งไว้ที่หกหนึ่งก่อนเป็นตัวแรก หกหนึ่ง นี้ก็จะเป็นแถวสองดาว ก็จะเป็น หกหกที่เป็นตัวรอง หก แปด หก สาม หก เก้า แล้วก็หก เจ็ด ต่อไป ก็จะเป็นตัวรอง รองคือแปดตัวเดียวเนาะ เพราะว่าที่เหลือเหมือน ไม่ชนสองตัว เป็นชนตัวเดียว ก็จะเอาเฉพาะเลขแปดมา ก็จะเป็นแปด แปดหนึ่ง แปดหก แปดแปด แปดสาม แปดเก้า แล้วก็ แปดเจ็ด ถ้า เด่นเด่นตามสูตรเนาะพี่น้องเด่นตามสูตร เด่นตามสูตรจริงๆแล้วก็จะ เด่นที่ หกหนึ่ง แล้วก็ รองลงมาก็จะเป็น แปดหนึ่งนี่ อันนี้ก็ให้ไปสามดาว อันนี้ก็ให้ไปที่สองดาว ก็จะเป็นหกหนึ่งกับแปดหนึ่ง ถามว่า อันนี้ก็ ชนสองสูตร ถามว่า เลขพวกนี้นี่มาได้บอกกับมาได้ แต่ถ้าจะให้ เด่นจริงๆก็จะมีเน้นให้ที่หกหนึ่งกับแปดหนึ่ง ถ้าสามตัว สามตัวก็ จะจับให้ดูเลย สามตัว ก็จะเป็น ศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หกหก ก็จะจับตามตัวแบบนี้ไปเลยเรื่อยๆ อันนี้ก็สิหลายตัวแน่ แล้วก็จะเป็น แปดแปดแปด ก็มีโอกาสออกได้ แต่ว่าก็บ่ทันได้เคยเห็นออกเนาะ เลขตอง ถ้าจะออกจริงๆก็น่าจะเป็นงวดปีหกหกนะ เพราะว่าปีเบิ้ลเนาะ ปี อ่า อันนี้ถ้าจะเป็นหลักร้อยเนาะ หลักร้อยของเลขแปด เลขเก้า เลขห้า แล้วก็เลขสอง อันนี้แค่เป็นตัวรองเนาะ ถ้าจะเด่นจริงๆหลักร้อยก็คือเลขศูนย์นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสิเขียนให้เบิ่งซื่อๆ จะเขียนให้ดูเฉยๆ จริงๆแล้วเนี่ยไม่เขียนก็ได้ ก็สิดูหลาย มันก็จะดูเยอะไปนิดนึงเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวรอง แต่ถ้าจะให้เน้นจริงๆนะพี่น้อง จะให้เน้นจริงๆ ก็จะเน้นอยู่ที่นี่แหละเลขสามตัว ถ้าจะดูง่ายๆเลยก็จะเป็นเลขตัวนี้ นี่ ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ถามว่า อ่ะ ก็ถ้าจะให้เน้น ก็เน้นไปที่นี่แหละ ถ้าจะตรงตามสูตรเลยคือ ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ถ้ารองก็จะเป็น ศูนย์แปดหนึ่ง ถามว่า แปดหก แปดหก ก็มีโอกาสมาได้นะ แปดหก แปดหก หกแปด เพราะว่ามันเป็นเลขชน รู้สึกว่า แปดนี่จะเด่น เด่นตั้งแต่หลัก อ่า หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย คือจะเห็นให้เห็นชัดเลยว่า แปด น่าจะมา ก็ ถ้าจะให้เน้นอีกก็จะเป็น ศูนย์แปดหก ศูนย์หกแปด แล้วก็ แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง อันนี้ก็ให้เป็นตัวรองแล้วกันเนาะ อืม สรุปว่านะพี่น้องสรุปว่า สองตัวเราเน้นไปที่หกหนึ่งตัวเดียว รองก็จะเป็นที่แปดหนึ่ง ถ้าจะลองไปอีกก็เป็นแปดหกหกแปด เพราะว่าแปดชนกันตั้งแต่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยก็คือมีเลขแปดหมดเลย อืม แล้วก็สามตัวให้เน้นไปที่ศูนย์หกหนึ่ง รองลงมาก็เป็น ศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าลองไปอีกก็เป็นแปดหกหนึ่ง ศูนย์แปดหก ศูนย์หกแปด แล้วก็แปดหกแปด แต่เด่น เด่นก็ชนที่เลขหนึ่ง แต่ตัวรองก็มีโอกาสที่จะมาได้ นี่ นี่พี่น้อง อ่ะ สำหรับสรุป สรุปบน สิบหก กันยาเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องได้แคปเอาเนาะ สำหรับสรุปบนในสูตร สิบหก กันยายนนี้ อ่ะ ก็เน้นก็ตามที่วงสีแดงได้เลย เพราะว่าก็เน้นให้ตาม อ่า สูตรเลขชนเนาะพี่น้อง อ่า สุดท้ายนี้แล้วต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ